สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับเช้าวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเช้าที่มีความหนาวเหน็บเช่นเดิมนะครับ ปีนี้นะครับหนาวในช่วงเดือนมกราคมยาวนานครับ และมีท่าทีว่าจะหนาวไปถึงปลายเดือนมกราคม จนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ด้วย ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ ในขณะนี้นะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยนักเตะทีมชาติไทยหลายๆคน โดยเฉพาะนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในเจลีกก็ได้ทยอยเดินทางกลับสโมสรไปนะครับ จนหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งนักเตะใหม่นักเตะเก่าที่เพิ่งไปเริ่มค้าแข้ง นะครับ เอกนิษฐ์ที่เคย ร่วมทีมอยู่กับอุราวะเรดไดมอนด์นะครับ ก็เดินทางไปแล้ว เพื่อร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนในสโมสรใหม่นะครับ คือเอฮิเมะ เอฟ ซี ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวในนักเตะทีมชาติไทยหลายๆคนครับ รวมทั้งนะครับสุภโชคสารชาติก็ได้เดินทางกลับไปที่ซัปโปโร โดยนะครับสุพนัทเหมือนตาน้องชายซึ่งยังเล่นอยู่ในไทยลีกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ได้โพสต์อินสตาแกรมให้กำลังใจสุภโชคสารชาติ ที่เดินทางกลับญี่ปุ่นนะครับ เพื่อเตรียมเก็บตัวช่วงพรีซีซั่นกับต้นสังกัดคือฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโร ก่อนลุยศึกนะครับในเจลีกทูในปี สองพันยี่สิบห้า โดยสุพนัทนะครับได้โพสต์บอกว่า เดินทางปลอดภัยออกเดินทางไปสู้ต่อ มีแต่พวกเราที่รู้ว่าต้องเจออะไรบ้าง เดี๋ยวจะไปหา นี่คือข้อความที่สุพนัทโพสต์ให้กับพี่ชาย ในขณะที่สุภโชค นะครับถึงกับมีน้ำตานะครับในการ ออกเดินทางไปสู่ญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่า ก็คงคิดถึงบ้านนะครับ คิดถึงทุกๆคนที่เมืองไทย การไปค้าแข่งที่ต่างแดนมันไม่ใช่สิ่งที่จะ มีความสุขมากนักนะครับ ในการอยู่โดดเดี่ยว ในต่างแดน รวมทั้งนะครับนิโกนิโคลัสมิเคลสัน ก่อนจะเดินทางนะครับกลับไปค้าแข้งที่นอร์เวย์นะครับ ก็ได้ ให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่า ประเทศไทยคือประเทศของผมนะครับ นิโคลัสมิเคลสันมีความสุขนะครับในการ เล่นให้กับทีมชาติไทย แล้วก็ การกลับมาทุกครั้งเนี่ยสร้างความสุขให้กับนิโคลัสมิเคลสันนะครับ ถือว่าเป็นการยืนยันนะครับสำหรับนิโคสันหรือนิโก้นะครับว่าเขาคือนักเตะไทยที่มีหัวใจไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การกลับมาแต่ละครั้งที่เขามาเยี่ยมบ้านคุณแม่นี่เขามีความสุขมาก แล้วก็การร่วมเล่นกับทีมชาติไทยแล้วก็เพื่อนๆในทีมเนี่ย นะครับทำให้ นิโคลัสมิเคลสันเนี่ย มีความสุขครับในการร่วมทีมกับทีมชาติไทยอย่าง ชัดเจนรวมทั้งนะครับ นักเตะหลายๆคนครับที่เข้ามาเล่นในทีมชาติไทยในฐานะลูกครึ่งโจนาธานเข็มดีครับมาอยู่เมืองไทยจนชินแล้ว ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ราชบุรีต่อนะครับ อีกฤดูกาลหนึ่ง นะครับทางโจนาธานเองก็บอกว่าการย้ายทีมเนี่ยเป็นการ เพื่อเสริมนะครับทำให้นักเตะอย่างเขาเนี่ย ได้มีพัฒนาการทางด้านการเตะแต่การอยู่ร่วมกับราชบุรีต่อเขาก็มีความสุขมาก เพราะว่าเขารู้สึก นะครับรักแฟนบอลราชบุรีทุกๆคนครับ บรรยากาศในทีมเนี่ยเขามีความสุขในการอยู่ที่ราชบุรีต่อไป นี่ก็เป็นบรรยากาศทั่วไปนะครับสำหรับนักเตะของเรา ทั้งค้าแข้งอยู่ในประเทศไทยเราทั้งค้าแข้งอยู่ต่างประเทศนะครับ โปรแกรมการแข่งขันของทีมช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ยโดยโค้ชมาซาดะอิชิ จะมีการแข่งขัน ในทัวร์นาเมนต์สำคัญครับที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมปีนี้นะครับจนถึงมีนาคมปีหน้าเลยก็คือทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับซึ่งเราอยู่ร่วมสายกับทีมชาติเติร์กเมนิสถาน ไชนีสไทเป แล้วก็ศรีลังกานะครับ ซึ่งเขาจะ เอาทีมในสายแต่ละสายเนี่ยหกสายเนี่ย เข้ารอบไปเพียงหนึ่งทีมนะครับ โดยทีมชาติไทยเรานะครับมีโปรแกรมการแข่งขันนัดแรกกับทีมชาติศรีลังกาในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ โดยก่อนก่อนการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ เอเชียนคัพรอบคัดเลือกนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเราจะลงสนามใน FIFA Day International A Match หนึ่งแมตช์ก่อนนะครับ กับทีมชาติอัฟกานิสถาน ซึ่งได้ตอบรับมาแล้วครับ รายการนี้ เป็นการแข่งขันเพื่อเก็บคะแนน ranking FIFA ใน FIFA Day แล้วก็เป็นการเก็บ ranking FIFA ที่สำคัญ ซึ่งจะมีกระจายนะปีนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะโดนโปรแกรมของ ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกทับอยู่ แต่มันก็ยังมีอีก สองสาม แมตช์นะที่เราสามารถ มี FIFA Day หาทีมมาเตะกับเราได้ และเก็บคะแนน ranking FIFA ในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งนะครับจะมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพในช่วงเดือนกันยายน ที่จะเป็น FIFA Day ในลักษณะนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าปีนี้ที่ผมทำคลิปที่แล้วนะครับ ขึ้นหัวว่าปีนี้จะเป็นปีเก็บ ranking FIFA อันดับโลกของเรามีสิทธิ์พุ่งขึ้นมาได้เนี่ยแน่นอนครับ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเป็นปีที่ มีทัวร์นาเมนต์ที่มีคะแนน ranking FIFA สูงอย่างเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะ และยังมี ตาราง FIFA Day สำหรับแข่งขัน A-Match ได้อีกนะครับ และมีคิงคัพด้วยทำให้ปีนี้ทั้งปีนะจะเป็นปีที่ เราจะสามารถเก็บคะแนน ranking FIFA ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำค่อนข้างค่อนข้างจะแน่นอน มีเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเราจะทำได้จริงหรือนะครับ บางคนก็ไปเปรียบเทียบนะในฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยในช่วง การแข่งขันทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ เอฟ ที่ผ่านมาว่า ฟอร์มการเล่นยังไม่ค่อยดีนัก แต่นะครับผมคิดว่านะฟอร์มการเล่นของเราเนี่ยใน เอ เอฟ เอฟ เนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยดีนัก แต่เราก็ได้เข้าชิง และการได้รองชนะเลิศผมก็ถือว่าเป็นเกียรติแล้วนะครับ นักเตะไทยเราเล่นได้ดีมาก ทั้งเรื่องปัญหาความเหนื่อยล้า แล้วก็หลาย ๆ เรื่องที่ท่านทราบกันดีแหละครับ ว่าทำไมเราไม่ได้แชมป์ปีนี้ ผมคิดว่าเรื่องแชมป์เป็นเรื่อง ที่ผมไม่มองแล้วละครับ ผมมองพัฒนาการฟุตบอลมากกว่า และเป็นทีม young blood ด้วย แต่ว่าในปีนี้ สองพันยี่สิบห้า มันจะไม่เหมือนเดิมครับ คืออย่างนี้ผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะว่า มุมมองของโค้ชอิชิ หรือโค้ชระดับเอเชียระดับโลกเนี่ย เขาไม่ได้เอาความรู้สึกไปผูกพันกับฟุตบอลในย่านอาเซียนของเราอย่าง เอ เอฟ เอฟ นะครับมากเกินไป ดังนั้นนะครับในช่วงเวลาตั้งแต่เราตกรอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายนะ หลังจากอิชิกลับมาจากญี่ปุ่น ได้มีการพูดคุยกับมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับนายกสมาคมของเรา พูดในเรื่องเกี่ยวกับว่าจะสร้างทีมใหม่ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สี่ ปีทำให้ทีมดีที่สุดในช่วงระยะเวลานี้มาดามแป้งก็ต้องอดทนเกี่ยวกับกระแสต่างๆนะครับ ดังนั้นนะครับในการสร้างเริ่มตั้งแต่ เอ แมท นะครับตั้งแต่เราแข่งมาที่เราบอกว่าเสมอลาวอะไรพวกนี้ มาถึง L แอล พี Bank Cup ที่เวียดนาม มาถึง King Cup จนมาถึง เอ เอฟ เอฟ นะครับทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าทีมชาติไทยเราช่วงนี้เป็นช่วงที่เล่นได้นะฮะค่อนข้างที่จะยังไม่เข้าที่เข้าทาง เนื่องจากเป็นนักเตะหน้าใหม่เป็นส่วนใหญ่เลยที่เข้ามาติดทีมนะครับ เราเห็นตรงจุดนี้เราอย่าเพิ่งสรุปเกี่ยวกับทีมชาติไทยนะ เพราะว่าในสายตาของโค้ชในระดับเอเชียระดับโลกแล้ว ในสายตาของคนที่อยู่ในประเทศที่เขามีระดับฟุตบอลระดับเอเชีย อย่างญี่ปุ่นเกาหลีนะครับประเทศต่างๆที่อยู่ตามอาหรับ เขาไม่ได้มองเหมือนเรานะ จิตใจเขาไม่ได้ผูกพันฝักใฝ่อยู่กับ เอ เอฟ เอฟ เขาไม่ให้เอาฟุตบอลเนี่ยในภูมิภาคอาเซียนของเราที่เป็นทัวร์นาเมนต์อาเซียนเนี่ยมากดทับหรือมาทำลายนะครับ เส้นทางที่เขาจะเดินต่อไปเขาโฟกัสทัวร์นาเมนต์หลักที่เขาเอาจริงเอาจังก็คือเอเชียนคัพนะครับแล้วก็ฟุตบอลโลกเท่านั้นนะ แล้วก็ยังมี เอ แมท ทัวร์นาเมนต์เหล่านี้ครับเป็นทัวร์นาเมนต์ที่โค้ชระดับเอเชียเขามองกัน ดังนั้นนะครับช่วงที่เรากล่าวถึงนะตั้งแต่นะครับแข่งขันที่เวียดนาม แข่งขันที่คิงคัพมาจนถึง เอ เอฟ เอฟ ครั้งล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่อิชิเนี่ยทดลองนักเตะ เป็นช่วงที่เขาสร้างทีมครับ แต่ในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะวันที่ ยี่สิบห้า ที่เราเจอศรีลังกาเนี่ยเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ยมันจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่โค้ชอย่างอิชิซึ่งมาจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าตัวนี้แหละ คือเขาต้องใช้ทีมที่แข่งเพื่อที่จะได้ผลการแข่งขันนะครับซึ่งมันเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายทีมชาติไทย ดังนั้นเราจะเห็นทีมที่พร้อมที่สุดครับ ทีมที่พร้อมที่สุดนะเราอาจจะเห็นนักเตะอย่างเจชนาทิพย์นะครับ อย่างโกอุ้มเข้ามาในทีมอีกก็ได้ครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาผมคิดว่าโกอุ้มมีผลนะนะครับในการคลีนชีทในช่วงเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสี่ รอบแรกนะ ที่เราไม่ไม่แพ้ใครเลยนะครับ และเราไม่เสียประตูเลยมีผลครับ ถึงแม้ว่าโกอุ้มจะไม่ได้เป็นเซนเตอร์แบ็กหรือผู้รักษาประตูนะ แต่การเคลื่อนที่บริเวณแดนรับนะโดยเฉพาะวิงแบ็กเนี่ยมีส่วนสำคัญเลยในการที่จะทำให้ ตัวเซนเตอร์แบ็กของเราเล่นง่ายขึ้นผู้ผู้รักษาประตูเราก็สามารถที่จะ เก็บ clean sheet ได้ง่ายขึ้น จุดนี้สำคัญครับ การขาดวิงแบ็กฝั่งซ้ายของเราเนี่ยมันกระทบกระเทือนทำให้เกิด ทำให้เกิดประเด็นว่าเราเสียประตูบ่อยในระยะหลังมาเนี่ยซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นกับทีมชาติไทยในช่วงต้นปี ผมอยากจะเรียนเพื่อนๆนะให้ลองสังเกตดูว่า ไม่ว่าจะเป็นวิงแบ็กไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์แดนรับเนี่ย มีส่วนสำคัญเลยครับ ถ้าเกิดบริเวณนี้ส่ายหรือไม่แน่นเมื่อไหร่เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อการเสียประตู มันเกี่ยวเนื่องมาถึงเซนเตอร์แบ็กมันเกี่ยวเนื่องมาถึงผู้รักษาประตูครับ จุดนี้มองให้ดี ตอนนี้เราอาจจะมีความหวังนะที่จะได้อีริกคาวมา ห้าสิบ ห้าสิบ ในการแข่งขันในรอบแรกเนี่ยแต่ว่าทางจูดเบลเนี่ยผมก็ไม่หวังเท่าไหร่ เพราะว่านี่คือคือรอบแรกนะในเอเชียนคัพ ตรงนี้นะครับเราก็ต้องทำใจเผื่อไว้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าอิชิน่าจะมีทางแก้ไข และนักเตะคนหนึ่งที่ผมมองดูนะ ที่น่าสนใจมากก็คือเคนเนตดูกอลนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอดีตทีมชาติออสเตรเลียนะครับ ซึ่งเป็นลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย ซึ่งดูกอลเองนะครับเขามี ความประสงค์นะครับ จะเล่นทีมชาติไทยนะครับ อันนี้เป็นคำพูดผ่านปาก คุณแม่ของเคนเนตดูกอลนะครับ ว่าเขาอยากจะเล่น แต่ว่าเขายังติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการติดทีมชาติออสเตรเลีย ห้า แมตช์ ซึ่งมันเกินนะครับที่ฟีฟ่ากำหนดไว้ สาม แมตช์ แต่นะครับในกรณีดังกล่าวเนี่ยมันผ่านมาแล้ว สาม ปีตามข้อกำหนด ของฟีฟ่า ดังนั้นจึงจะต้องมีการยื่นอุทธรณ์นะครับ ก็คิดว่าอยากจะให้มันผ่านนะเพราะผมคิดว่า ตัวดูเก้าเองนี่แหละนะครับ จะเป็นตัวแปรสำคัญนะ ถ้าเกิดเรา ได้โกอุ้มเข้ามานะครับ หรือได้คาวเข้ามาแล้วได้ดูเก้าเข้ามาเนี่ย ถึงแม้เขาจะเป็นมิดฟิลด์แดนรับนะ แต่ผมคิดว่ามันจะมีผล ต่อการเล่นของเซนเตอร์แบ็กเราด้วย ซึ่งแน่นอนครับเราจะได้เอเลียสดอลลอกลับมารวมทั้งโจนาธานเข็มดีตัวใหม่เนี่ยอยู่บริเวณเซนเตอร์แบ็กของเรา แต่นะครับผู้เล่นในตำแหน่งวิงแบ็กกับมิดฟิลด์แดนรับเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กัน ในการที่จะเป็นด่านแรกนะที่จะสกัดทำให้ตัวผู้เล่นที่เขาจะบิ้วเกมนะครับเข้ามาใน แดนรับของเราเนี่ยเล่นได้ยากขึ้น เมื่อเขาก็ต่อประสานเกมรุกได้ไม่ติดเนี่ย มันจะทำให้เราเล่นเกมรับได้ง่ายขึ้น ตรงจุดนี้มันจะแก้ปัญหาได้ส่วนหนึ่งเลย เราจะเห็นได้ว่าช่วงแรกที่ทีมชาติไทยของเราในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นเอเชียนคัพหรือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ย เราเสียประตูน้อยนะครับ หรือแทบจะไม่เสียเลย เพราะ เรามีตัวผู้เล่นชั้นเยี่ยม นะครับ อย่างโกอุ้มธีรทรบุญมาทัน คอยกวาดคอยล้างนะครับ บริเวณแดนแดนรับของเราเนี่ยก่อนหน้าที่จะไปถึงเซนเตอร์แบ็กเราเนี่ย จะมีตัวกวาดก่อน ด่านนี้ผ่านยากครับ แล้วก็ด้านขวามือนะครับ เรามีนิโคลัสมิเกลสัน ซึ่งการที่มีวิงแบ็กที่มีฝีเท้าดีๆ balance ไปสองข้างแบบนี้ มันทำให้เกิดอะไรบางอย่างที่ทำให้ผู้เล่นแดนรุกของเขาเนี่ย ไม่สามารถจะรุกได้สะดวก ทำให้เราเซฟประตูได้เยอะตัวนี้ก็เป็นจุดสำคัญ นะครับรวมทั้งการลงมาช่วยกันทั้งทีมในในการเล่นเกมรับ ซึ่งแนวประสานของเราในแดนมิดฟิลด์นะครับ ที่มีวีระเทพป้อมพันธ์เป็นแกนหลัก เรายังมีพี่ตังนะช่วงนั้นนะสารัชอยู่เย็นอยู่ด้วย นะครับยังช่วยกันในลักษณะที่ค่อนข้างจะเข้าขากัน นะครับตอนนี้เราต้องทำใจนะเพราะว่าเราต้องการโจนาธานเข็มดีมาเสริมใน แดนรับและเราต้องการหาวิงแบ็กฝั่งซ้าย ตอนนี้ก็ยังหาไม่ได้นะถึงขั้นเอานิโก้ไปเสียไว้แทนก่อน และตรงกลางเราต้องการที่จะปั้นวิลเลียมไวเดเชอร์ด้วย นะครับได้หลายคนนะที่อยู่บริเวณแดนมิดฟิลด์ ตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าเบนจามินเจมส์เดวิสจะโดดเด่นมากในบริเวณมิดฟิลด์แดนรุกแต่ เท่าที่ผมดูส่วนใหญ่แล้วนะ เป็นเดวิสจะลงมาบริเวณมิดฟิลด์แดนรับด้วยเยอะพอสมควรนะถ้าท่านดูดีๆนะในทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ เอฟ ที่ผ่านมาเนี่ย มันต้องใช้เวลาปรับจูนอีกสักหน่อยหนึ่งแต่จะดีมากเพราะว่าถ้าผมคิดว่านะอิชิมองทัวร์นาเมนต์เนชั่นคัพรอบคัดเลือกเนี่ย เป็นทัวร์นาเมนต์หลักเนี่ยเขาเขาจะรอเวลาปรับจูนไม่ได้แล้วครับเวลานี้ไม่ใช่เวลามาปรับจูนแล้วล่ะเป็นทัวร์นาเมนต์จริงที่ต้องการผลการแข่งขันแล้ว ดังนั้นนะครับการเสียบ เคนเนตดูเก้าเข้ามาผมคิดว่าเป็นเหตุเป็นผลและผมคิดว่าน่าจะเห็นดูเก้าในการลงสนาม ในทัวร์นาเมนต์นี้ มีเปอร์เซ็นต์สูงมาก ซึ่งผมเห็นด้วยนะ ผมเห็นฝีเท้าของดูเก้าในการแข่งขันร่วมกับบุรีรัมย์แล้วเนี่ยเขาเป็นนักเตะ คือเขาเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์สูงมากครับ เล่นอยู่หลายลีกในยุโรป และเล่นทีมชาติออสเตรเลียนะครับผมคิดว่าเขามีประโยชน์นะน่าจะเป็น แทบจะเป็นจอมทัพได้เลยครับถ้าลงมาเพราะว่าเขามีทั้งอาวุโสนะ อายุสามสิบเอ็ดปีก็ยังก็ถือว่ายังยังไม่เยอะมากนะครับ ยังยังเป็นน้อง โกอุ้มนะครับคือพูดง่ายๆว่าดูก้อนยังเล่นได้อีกหลายปี และช่วงนี้เป็นช่วงที่เขามีประสบการณ์สูงสุดแล้วครับ ที่จะลงมาคุมนะครับในในแดนกลางร่วมกับวีระเทพป้อมพันธ์ แล้วก็ยังจะเป็นปราการตัวสำคัญเลยที่จะ สกัดกั้นการบุกของคู่ต่อสู้ซึ่ง เติร์กเมนิสถานก็ไม่ใช่ทีมที่เราจะประมาทได้นะครับ ทางทีมชาติไชนีสไทเปเองก็ตัวโอนเยอะรวมทั้งศรีลังกาด้วย ศรีลังกาถ้าไม่แน่จริงไม่สามารถชนะทีมเขมรตัวโอนเข้ามาได้นะครับเขาไปเพย์ออฟกันเขาเขาชนะกัมพูชามานะครับ จุดนี้ประมาทไม่ได้สักทีม ดังนั้นนะครับ ถ้าเรามีตัวดีๆนะอย่างโกอุ้ม แล้วก็ดูเก้าแล้วก็มียังมีเอเลียสตอเลาะลงมาอีกนะครับผมคิดว่าน่า น่าจะดีกว่าตอนเล่น เอ เอฟ เอฟ เยอะ นะครับโดยเฉพาะแผงรับที่เรามีปัญหาอยู่ตอนนี้ จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ผมอยากจะสรุปนะครับในคลิปนี้ว่า มุมมองของโค้ชญี่ปุ่น มุมมองของ อ่าคนที่อยู่ในชาติที่เขามีฟุตบอลในระดับเอเชีย top ๆแล้วเนี่ย เขาจะไม่สนใจทัวร์นาเมนต์ย่านอาเซียนของเราหรอกครับ ดังนั้นเนี่ยบทสรุปของการแข่งขันที่ผ่านมาตั้งแต่อิชิกลับมาจากญี่ปุ่น จาก แอล พี Bank Cup จนมาถึง เอ เอฟ เอฟ เนี่ย บทสรุปนี้อย่าเพิ่งเอามาสรุปทีมชาติของเรานะครับ โดยเฉพาะแฟนบอลไทยเนี่ย มันเป็นช่วงที่อิชิสร้างทีมครับ เหมือนที่บอกมาดามแป้งว่าต้องอดทนต่อกระแสเสียงที่โจมตีเข้ามา เราต้องอดทนให้โอกาสนะครับ นักเตะอย่างไวเดเชอร์ นักเตะอย่างโจนาธาน นักเตะอย่างเบนเดวิด หลายๆคนที่เข้ามาใหม่เราต้องให้เวลาครับ ทุกคนต้องการเวลาทั้งสิ้น ไม่เว้นแต่พี่เจนะพี่อุ้มเมื่อตอนเล่นใหม่ๆก็เป็นแบบนี้แหละ เมื่อเวลามากพอนักเตะเหล่านี้ก็จะพัฒนาขึ้นมา มันต้องมีการซื้อเวลาครับ ยอมเจ็บปวดนะสำหรับการสร้างนักเตะใหม่ๆ ตรงจุดนี้เราจะหวังผลในการชนะเลยไม่ได้ครับ นี่แหละครับเป็นช่วงเวลาที่เราต้องยอมเจ็บปวดนะ ญี่ปุ่นเขาเจ็บปวดมาเหมือนกันครับ แต่นะครับทัวร์นาเมนต์ต่อไปคือชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียเนี่ย ไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ที่เราจะยอมเจ็บปวดอีกต่อไป อิชิมีอะไรก็ต้องดึงมาแล้วครับ มีอะไรต้องใส่ให้เต็มแล้วแหละ เพราะเป็นทัวร์นาเมนต์หลัก ซึ่งชาวญี่ปุ่นและทีมชั้นนำของเอเชียเขามองกันคือ ชิงแชมป์ทวีปและชิงแชมป์โลกครับ ฟุตบอลโลกกับชิงแชมป์เอเชียเอเชียนคัพนี่แหละที่เขามองกัน ทัวร์นาเมนต์นี้ไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ลองทีมหรือสร้างทีมแต่เป็นทัวร์นาเมนต์เพื่อผลการแข่งขัน ดังนั้นอิชิจัดเต็มแน่นอนครับเดือนมีนาคม นะผมก็ยังหวังว่าอยากจะเห็นนะเอราวันแคริเย่ขึ้นมาติดเหมือนกัน ซึ่งเป็นไปได้นะครับ ถ้ามาเสริมเขาอีกนะ ผมคิดว่ามิดฟิลด์แดนรุกหรือว่าปีกเราจะแน่นขึ้นอีกเยอะครับ ตอนนี้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับสุพนัทเหมือนตากำลังพีค สุภโชคสารชาติผมคิดว่าเดี๋ยวก็กลับมาครับ เข้าฟอร์มเดิมแน่นอน ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยจะได้จูดเบลมาหรือเปล่าเนี่ยผมผมไม่ซีเรียสมากนะครับเรื่องนี้นะครับ แต่สุภชัยใจเด็ดเนี่ย ผมดูแล้วนะสุภชัยเนี่ย เขาไม่ใช่ศูนย์หน้าตัวเป้าหรอกครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเล่นในลักษณะที่เป็นมิดฟิลด์แดนรุกหรือเป็นคล้ายๆกึ่งปีกมากกว่า คล้ายๆกับสุพนัทนี่แหละครับที่เขาถนัด ศูนย์หน้าตัวเป้าธรรมชาติของเราจริงๆแล้วตอนนี้ก็มีแพทริกกุตาฟสันนี่แหละครับ ที่เราเห็นเด่นชัดที่สุด แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เป็นรุ่นเยาวชนก็คือแคเรนธนาดอนไรอันครับ ตัวนี้คือตัวหน้าธรรมชาติของเราหรือตัวสไตรเกอร์ธรรมชาติเลย เราก็รอดูต่อไปครับว่าจะมีใครขึ้นมาอีกบ้างนะ หลายๆคนก็มีวี่แววแต่ยังไม่เด่นชัดนัก เราก็รอดูนะ ตอนนี้เรายังขาดศูนย์หน้าตัวเป้าอยู่นะครับ แต่คิดว่านะยังไงก็ตามแต่นะอยุธยาไม่สิ้นคนดีหรอก เดี๋ยวก็มีมาครับ รอดูไปเรื่อยๆแล้วกันครับท่านผู้ฟังที่เคารพ
ตอนมองทางไกล ไม่อาจจะรู้ ให้หน้าที่รออยู่ ทางสู้แห่งใจ สักวันหนึ่ง เราจะไปถึง สิ้นเส้นชัย ไปด้วยหัวใจ ด้วยใจ ที่มั่น คง รู้เพอ เรานั้นอภัย ฉันสักหรือไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณขอบคุณฟุตบอลไทยหัวใจคู่ลุยควัน เหมือนทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติเพื่อบรรนุชนเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจากใจ หัวใจนักสู้ยังกูก้องแล้วอยู่ภายใน ช้างศึกยืนใจ ไปให้ถึงฝัน โอ้จะชาติกันแค่แห่งความรัก เรานั้นต้องเส้นกันสักปีแห่งฝัน เรานักกีฬานักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น ร่วมเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน เข้าเพื่อฟุตบอลไทย วันวันเท้าไทย ไม่อาจจะรู้ แผ่นหน้าที่ลาอยู่ ข้างสู้แห่งใจ สักวัน เขาจะไปถึง เส้นชัย ไปด้วยหัวใจ หัวใจ ถึงวันทำ หูเพลอ เรารู้อภัย ช้างศึกอยู่ไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณครอบครัวฟุตบอลไทยหัวใจคนมวลทัน บนทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติเพื่อมนุษย์ฉันเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจิตใจ หัวใจนักสู้ยังคู่ก้มร้องอยู่ภายใน ช้างสุขหัวใจ ไปให้ถึงฝัน เราจะช้างกับทางแห่งความรัก เราเลือกลองเส้นทางสักไปเป็นฝัน มองรักที่โลนั้นสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น มองเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย